ในทำนองเดียวกันนะครับผู้ค้าสกุลเงินดิจิตัลนะครับกล่าวไว้ว่าโอกาสในการซื้อที่เหมาะสมนะครับจะเกิดขึ้นในระดับแนวรับที่ต่ำกว่าเน้นช่วงนะครับที่ 10,000 นะครับ 8,300
What you think? What is good? What?
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับผมอีกครั้งครับตัวติดนะครับ Crypto News นะครับที่จะมาอัปเดตนะครับสำหรับในข่าวนะครับของโลก cryptocurency นะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือสกุลเงินดิจิตอลต่างๆครับสำหรับวันนี้ครับผมมีข่าวที่น่าสำคัญนะครับอยู่ 2 ข่าวที่ผมได้หยิบมาครับและวันนี้นะครับที่มีข่าวเลยข่าวแรกเนี่ยนะครับเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับหรือนะครับสำคัญเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายที่จะมีการผ่านนะครับผมของ Bitcoin ในครั้งต่อไปครับซึ่งในวันนี้ครับผมช่วงราคาเนี่ยนะครับอัปเดตราคาประเทศไทยก่อนแล้วกันนะครับในตลาดนะครับของประเทศไทยเนี่ยจะอยู่นะครับที่ประมาณนะครับ 550,000 ครับหรือประมาณนะครับผม 18,000 นะครับผม500 ดอลลาร์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมจะมีนะครับจุดที่น่าสนใจครับสำหรับนักลงทุนเนี่ยที่กำลังกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นราคาก็ดีเนี่ยนะครับผมก็ได้หยิบนะครับข่าวการวิเคราะห์ราคานะครับและ4ปัจจัยหลักครับของ Bitcoin นะครับที่จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นครับโดยข่าวแรกเนี่ยนะครับเป็นข่าวซอฟต์ๆก่อนแล้วกันนะครับเป็นรูปแบบของข้อมูลนะครับผมจากนะครับเรียกว่าของนะครับประธานบริษัทนะครับของ Messari นะครับที่เขามีการวิเคราะห์และเขียนบทความนะครับเป็นวิทยานิพนธ์นะครับเกี่ยวกับ Bitcoin เอาไว้ครับโดยหัวข้อข่าวนะครับผมพาดนะครับหัวข่าวมาเลยว่าจริงๆแล้ว US นะครับ government นะครับผม รัฐบาลกลางของสหรัฐเนี่ยนะครับผมเป็นอุปสรรคและปัจจัยสุดท้ายนะครับของ Bitcoin นะครับโดยผู้ก่อตั้งเนี่ยเมสเซอรี่กล่าวเอาไว้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ Bitcoin เนี่ยนะครับอาจประสบนะครับกับมรสุมสุดท้ายนะครับสำหรับการที่จะประสบความสำเร็จครับผมแต่การนะครับดำเนินการของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังคงนะครับที่จะเป็นภัยนะครับต่อ Bitcoin นะครับบทความเนี่ยนะครับพาดหัวมาเลยนะครับให้เราเห็นเลยนะครับว่าจริงๆแล้ว Bitcoin เนี่ยตอนนี้นะครับผ่านนะครับผมมาทุกด่านแล้วนะครับตอนนี้เหลือด่านสุดท้ายก็คือสำหรับรัฐบาลกลางของสหรัฐนะครับที่จะออกกฎหมายมาควบคุมนะครับหรือดูแลนะครับ Bitcoin เนี่ยนะครับมากขึ้นนะครับนอกจากจะเป็นภัยนอกจากจะเป็นการกีดกันนะครับ Bitcoin นะครับ เช่นที่เราเคยได้ยินข่าวมานะครับผมตรงนี้นะครับไบรอันนะครับเซลคิสนะครับผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทนะครับด้านข้อมูลและการวิจัยของ Messari นะครับเพิ่งเปิดตัววิทยานิพนธ์นะครับภาคคริปโตในปี 2021 นี้นะครับโดยนะครับตรวจสอบสถานะของอุตสาหกรรมและการคาดการณ์อนาคตนะครับเซลคิสนะครับอธิบายในรายงานนี้นะครับว่ารัฐบาลสหรัฐเป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะครับของฝั่งตรงข้ามครับที่เขารู้สึกว่า Bitcoin เนี่ยต้องชนะและผ่านไปให้ได้นะครับโดยครับผมเขาระบุครับหัวหน้าบอสสุดท้ายเลยครับที่ต้องเอาชนะคือภาครัฐครับผมซึ่งเซลคิสเนี่ยเขียนไว้ในรายงานของเขานะครับซึ่งเผยแพร่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับสำหรับสหรัฐนะครับ Bitcoin เนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำลายมาตรการการคว่ำบาตรของนานาชาติขณะนี้นะครับอยู่ที่ 10% ความสามารถในการขุดของ Bitcoin เนี่ยนะครับกำลังหลักสำคัญเลยนะครับจะอยู่ที่จีนนะครับผมรัสเซียและอิหร่านครับผมซึ่งตรงนี้ Bitcoin นะครับได้ก้าวนะครับข้ามผ่านความทุกข์นะครับของรัฐบาลในช่วง 12 ปี นับตั้งแต่การก่อตั้งขึ้นมาครับด้วยนะครับสถานะที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของ Bitcoin เนี่ยจึงค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับความกังวลนะครับในการห้ามของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยยังคงเกิดขึ้นนะครับแต่สำนักงานควบคุมและรักษาการหัวหน้าหน่วยสกุลเงินนะครับของไบอันบูธนะครับผม เร็วๆนี้นะครับได้อธิบายไว้นะครับว่าหน่วยของเขาเนี่ยนะครับผมมองว่า Bitcoin นะครับยังอยู่ในสภาพเกณฑ์ที่ดีครับผมถึงกระนั้นรัฐบาลเนี่ยก็ได้เปลี่ยนนะครับการปรับแต่งทองคำในปี 1933 นะครับโดยยึดโลหะที่มีค่าจากประชาชนจำนวนมาก แม้ว่ารัฐบาลสหรัฐอาจพบว่าเป็นการยากที่จะยึดบิตคอยน์ตามกฎครับผมแต่การห้ามสินทรัพย์นั้นนะครับยังคงส่งผลกระทบต่อราคาและเงินสดที่เกี่ยวข้องครับผมซึ่งตรงนี้นะครับเป็นจุดที่น่าสำคัญครับเมื่อเขาย้อนนะครับปรับไปในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะครับไม่ว่านะครับรัฐบาลกลางเนี่ยจะมีกฎมามากแค่ไหนกับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่ผ่านมานะครับแต่ในยุคนี้นะครับไม่สามารถนะครับที่จะทำนะครับให้ Bitcoin เนี่ยนะครับมีผลกระทบนะครับด้านราคานะครับหรือการถือครองเนี่ยมากเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับผมในด้านนะครับขาขึ้นนะครับเซลคิดยอมรับนะครับให้กับความยืดหยุ่นของ Bitcoin เขากล่าวนะครับเพิ่มเติมว่า Bitcoin ครับเป็นรูปแบบนะครับเงินส่วนตัวที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับซึ่งพิสูจน์แล้วนะครับว่าจัดการได้ยากมากครับตรงนี้นะครับเขาเขียนเอาไว้ว่านะครับมันมีประสิทธิภาพดีกว่าทุกประเภทสินทรัพย์หลักครับในช่วงนะครับทุกเวลานะครับของประวัติศาสตร์ครับและมันมีความเป็นธรรมชาติและมีโมเมนตัมที่สมบูรณ์แบบครับผมโดยตรงนี้ครับเขาได้กล่าวนะครับเสริมนะครับขึ้นมาว่านะครับการซื้อนะครับจากมุมมองทางกฎหมายและชื่อเสียงในฐานะนักบริหารเงินมืออาชีพ จะมีความปลอดภัยนะครับและอุปทานของมันเนี่ยสูงเกินกว่าอัตราเป้าหมายของเฟดไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรในปีหน้าครับเมื่อคุณดูบิตคอยน์นะครับเทียบกับทองคำและการเติบโตของมันเนี่ยนะครับเทียบกับงบดุลครับทั้ง M1 และ M2 นะครับของธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นการลงทุนนะครับที่อยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจครับอย่างถ้าใครสงสัยและ M1 M2 คืออะไรนะครับทองเข้าใจนะครับงบดุลเข้าใจนะครับ M1 ก็คือรูปแบบของเหรียญกษาปณ์นะครับผมธนบัตรนะครับผมแล้วก็เงินฝากกระแสรายวันส่วน M2 เนี่ยนะครับก็คือในรูปแบบของ M1 ครับแต่บวกกันนะครับกับเงินฝากออมทรัพย์นะครับแล้วก็เงินฝากแบบประจำครับผมซึ่งตรงนี้นะครับเมื่อเขาเอา3ส่วนนี้นะครับมาเปรียบเทียบกับ Bitcoin นะครับเขาก็ยังมองว่า Bitcoin เนี่ยนะครับเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะครับซึ่งต่อไปนะในบทความเนี่ยก็มีการบอกไว้ว่าราคาของ Bitcoin นะครับเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับในปี 2020 ท่ามกลางความพยายามในการพิมพ์เงินจำนวนมากของสหรัฐ และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ผู้เล่นนะครับกระแสหลักจำนวนมากนะครับ เช่นนะครับ MicroStrategy นะครับ Paul Tudor Jones นะครับได้จัดสรรเงินจำนวนมากเนี่ยไว้กับ Bitcoin ในปีนี้เช่นกันนะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของสินทรัพย์ของบริษัทครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยนะครับปัจจุบันมียอดนะครับผมสูงถึง 20,000 ดอลลาร์นะครับในเดือนธันวาคม 2017 นะครับซึ่งลดลงนะครับต่ำกว่า 5,000 ดอลลาร์หลายเท่าในปีที่ผ่านมา และในปีนี้ Bitcoin เนี่ยนะครับทะลุนะครับจุดสูงสุดตลอดกาลก่อนหน้านี้ ซึ่งแสดงให้เห็นนะครับถึงการที่ผู้เล่นในกระแสหลักเนี่ยเริ่ม หันมาชอบนะครับในตัวของ Bitcoin มากขึ้นครับ ตามการสัมภาษณ์นะครับของเซลคิดนะครับกับแอนโทนีนะครับปอมเบรโนนะครับผมที่เผยแพร่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับนักลงทุนนะครับและนักวิเคราะห์ด้านการเงินรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของ Bitcoin นะครับในปี 2017 ที่ผ่านมานะครับและเซลคิดนะครับกล่าวต่อมานะครับอธิบายถึงความสนใจหลักของ Bitcoin ในเวลานั้นนะครับรวมถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วและการเติบโตอีกครั้งในช่วงของ 3 ปีที่ผ่านมาเขาเนี่ยอธิบายสั้นๆไว้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วฉันนะครับผมเขาเนี่ยคิดว่านะครับ หลายคนนะครับชอบครับกับสิ่งนี้ครับผมและยักษ์ใหญ่ในกระแสหลักนะครับไม่ว่าจะเป็น Amazon นะครับหรือ eBay เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นอย่างมากนะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยเพิ่มขึ้นหลังจากฟองสบู่ .com เกิดขึ้นในทศวรรษ 2000 ครับผมซึ่งตรงนี้นะครับเป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับแม้ว่าตอนนี้นะครับ อุปสรรคนะครับหรือมรสุมสุดท้ายของ Bitcoin ก็คือในรูปแบบของรัฐบาลกลางของสหรัฐเนี่ยนะครับจะยังมีอยู่นะครับแต่นะครับความนิยมของ Bitcoin เนี่ยก็ยังมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและการไหลเข้ามาของตลาดทุนยักษ์ใหญ่นะครับผมยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างรูปแบบก่อนหน้านี้นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น eBay หรือ Amazon นะครับผม PayPal อะไรต่างๆนะครับที่เริ่มมีการปรับนะครับเอารูปแบบของ cryptocurency นะครับเข้ามานะครับผมในรูปแบบของแพลตฟอร์มเนี่ยมากขึ้นนะครับผมตรงนี้นะครับยังเป็นจุดนะครับที่เขาเนี่ยได้มีการเขียนวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับ cryptocurency เอาไว้นะครับผมตรงนี้นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือต้องการมีการผ่านนะครับผมรูปแบบของกฎหมายนะครับหรือกฎนะครับต่างๆของสหรัฐให้ได้ก่อนครับผม และในข้อนี้นะครับผมเป็นนะครับการเผยนะครับข้อมูลนะครับ4ข้อหลักๆนะครับผมที่จะมีการกลับตัวนะครับของราคาในระยะสั้นของ Bitcoin นะครับซึ่งตรงนี้ครับในเหตุผลหลักนะครับ4ข้อของการกลับตัวระยะสั้นของ Bitcoin ครับขณะนี้นะครับผมราคาของ Bitcoin อยู่ที่ระดับต่ำกว่า 19,000 ดอลลาร์นะครับและนะครับอย่างตลาดไทยของเราเนี่ยในตลาดของ Bitkub นะครับอ้างอิงจากตลาด Bitkub คืออยู่ที่ประมาณ 18,500 ดอลลาร์นะครับหรือถ้าพูดเป็นเลขไทยเนี่ยก็ประมาณ 500,000 นะครับ 50,000 บาทครับผม และหลังครับจากที่ราคา Bitcoin นะครับไปไม่ถึง 19,600 ดอลลาร์ 4 ครั้งนะครับผมในการผ่านแนวต้านนี้นะครับผมในระยะเวลาอันใกล้นะครับปัจจัย 4 ประการที่ชี้ให้เห็นว่าการดึงกลับมีโอกาสมากกว่าการฝืนราคาที่สูงตลอดกาลนะครับซึ่งอยู่นะครับใกล้ 20,000 ดอลลาร์ครับและผู้ค้านะครับและนักวิเคราะห์ทางเทคนิคส่วนใหญ่เนี่ยระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับแนวโน้มราคาของ Bitcoin ครับซึ่งดูเหมือนนะครับจะรอให้ Bitcoin เนี่ยนะครับสร้างแนวรับที่ชัดเจนหรือทำลายสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ก่อนครับผม มีปัจจัยนะครับ4ประการที่ทำให้การปรับราคานะครับมีแนวโน้มและปัจจัยนี้นะครับทั้งหมดสามารถขยายแรงขายของ Bitcoin ในขณะที่ความต้องการของผู้ซื้อ Bitcoin เนี่ยอาจลดลงนะครับใน อนาคตอันใกล้นี้ครับราคาของ Bitcoin นะครับที่ลดลงเนี่ยควบคู่กับตลาดหุ้นทำให้เกิดความกังวลใจเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงนะครับรวมถึง Bitcoin ด้วยครับเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมนะครับราคาของ Bitcoin ร่วงลงอย่างหนักในช่วงสั้นๆนะครับลดลงจาก 10,000 นะครับ 9,294 ดอลลาร์นะครับเหลือนะครับ 18,610 ดอลลาร์ ภายในเพียงเวลาแค่ 12 ชั่วโมงนะครับผู้ค้านะครับนามแฝงที่รู้จักกันในชื่อของไบแซนทีนนะครับเจอรัลนะครับระบุคำสั่งซื้อนะครับอยู่ที่ 857 บิตคอยน์นะครับหรืออยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับ 8,750 ดอลลาร์ใน Bitfinex นะครับซึ่งเทียบเท่าเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ 15 นะครับ.94 ล้านดอลลาร์ครับอย่างไรก็ตามนะครับผมตามคำสั่งซื้อเนี่ยนะครับได้หายไปนะครับเนื่องจากราคา 18,750 นะครับหรือ 18,750 ดอลลาร์เนี่ยบ่งชี้ว่าเป็นคำสั่งที่มีการตั้งหลอกขึ้นมาครับในขณะที่นะครับคำสั่งซื้อ 18,750 ดอลลาร์นี้นะครับหายไปครับระดับแนวรับก็เบาบางลงและในที่สุด Bitcoin ก็ตกลงมาที่ 18,610 ดอลลาร์นะครับและเป็นเวลาเกือบ 2 สัปดาห์นะครับช่วงราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18,500 ดอลลาร์นะครับถึง 18,600 ดอลลาร์ได้ทำหน้าที่นะครับเป็นพื้นที่รองรับนะครับสำหรับ Bitcoin และ Bitcoin เนี่ยยังคงลดลงต่ำกว่า 18,500 ดอลลาร์ต่อครับผู้ค้านะครับกล่าวว่าระดับการหน้าที่จะไปสนับสนุนราคาเนี่ยอยู่ที่ต่อไปก็คืออยู่ที่ประมาณนะครับลดลงประมาณ 16,000 ดอลลาร์ครับและสามารถที่จะเพิ่มเทสได้ก่อนนะครับปรับตัวครั้งต่อไปของ Bitcoin ครับผมผู้ค้านามแฝงอีกรายที่รู้จักในชื่อคริปโตคาโปนะครับกล่าวว่าถ้านะครับต่ำกว่า 18,500 ดอลลาร์เมื่อไหร่นะครับการเคลื่อนไหวในระยะสั้นเนี่ยอาจเกิดขึ้นซึ่งอาจจะลดลงไปถึงนะครับ 16,750 ดอลลาร์ครับผมบทบาทนะครับของราคาที่สำคัญคือแนวต้านนะครับก็คือ 19,500 ดอลลาร์ถึง 20,000 ดอลลาร์เนี่ยอันนี้เป็นอุปสรรคสำคัญครับจนถึงขณะนี้นะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา Bitcoin เนี่ยยังคงอยู่เหนือระดับแนวรับนะครับที่ 18,500 ดอลลาร์ หลังจากการฟื้นตัวสำเร็จ 3 ครั้งครับ แต่ด้วยการทดสอบพื้นที่แนวรับเดิมอย่างต่อเนื่องนะครับ การซื้อหรือการตั้งราคา Bitcoin ที่ 18,500 ดอลลาร์เนี่ยตรงนี้เริ่มไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยนะครับมี 2 ฝั่งครับที่เขานะครับมีการคาดการณ์ว่าอาจจะแตะไปสูงเลยนะครับเลย 19,000 ดอลลาร์ถึง 20,000 ดอลลาร์ขึ้นไป หรืออาจจะต่ำกว่านั้นลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ราคานี้ก็เลยยังเป็นราคาที่ไม่ค่อยน่าสนใจในตลาดเท่าไหร่ครับผม ด้วยเหตุนี้นะครับเทรดเดอร์ที่รู้จักกันในชื่อของซอซ่านะครับเทกิล่านะครับผมกล่าวว่าการเทรดที่ดีที่สุดคือการซื้อบิตคอยน์ด้วยราคาต่ำนะครับ เช่น 16,000 ดอลลาร์หรือ 17,000 ดอลลาร์หรืออาจจะสูงกว่า 20,000 ดอลลาร์ไปเลยครับ โดยเทรดเดอร์นะครับกล่าวว่าการเทรดระยะสั้นในช่วงราคาปัจจุบันนั้นนะครับสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับจนกว่า Bitcoin เนี่ยครับจะเหนือระดับสูงสุดตลอดกาลอย่างเด็ดขาดหรือเห็นการปรับฐานในระดับที่ลึกลงไปครับผม ในทำนองเดียวกันนะครับผู้ค้าสกุลเงินดิจิตัลนะครับกล่าวไว้ว่าโอกาสในการซื้อที่เหมาะสมนะครับจะเกิดขึ้นในระดับแนวรับที่ต่ำกว่า เน้นช่วงนะครับที่ 10,000นะครับ8,300 ถึง 18,400 เป็นพื้นที่รองรับที่มีศักยภาพ อย่างไรก็ตามนะครับผู้ค้าเนี่ยยังคงตั้งข้อสังเกตว่าจะต้องปิดแท่งเทียนกรอบเวลาที่ต่ำกว่าแท่งเทียนนะครับของ 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขามองว่าจริงๆแล้วการตั้งค่ากราฟเนี่ยนะครับปกติแล้วบางคนก็ดู 15 นาที 1 ชั่วโมงนะครับข้อมูลนี้นะครับได้มีการวิเคราะห์ไว้ว่าถ้าเราเนี่ยนะครับต้องการที่จะดูราคา Bitcoin แบบว่าที่เราซื้อแล้วแบบคงที่นะครับให้จับไปราคาอยู่ที่นะครับปรับกราฟไปอยู่ที่แท่งเทียนละ 4 ชั่วโมงครับเป็นอย่างต่ำนะครับผมเพื่อความชัดเจนมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับวัฏจักรราคาของ Bitcoin โดยนะครับเขากล่าวเพิ่มเติมไว้ว่านะครับยังคงรอการปิดนะครับที่ 4H ก็คือ 4 ชั่วโมงนะครับเมื่อลดระดับลงนะครับซึ่งจะทำให้มีโอกาสในการเห็นการซื้อที่เหมาะสมมากขึ้นครับผม ข้อต่อไปนะครับผมก็คือคนงานเหมืองเนี่ยกำลังเริ่มขาย Bitcoin นะครับตามข้อมูลจาก CryptoQuant นะครับผมนักขุดที่ไม่ได้ใช้งานก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับได้เริ่มขาย Bitcoin อีกครั้งนะครับนักวิเคราะห์เนี่ยกล่าวว่าดัชนีตำแหน่งของคนงานเหมืองนะครับผม ขึ้นสู่ระดับสูงสุดใหม่ในรอบปีนี้นะครับนี่เป็นข้อบ่งชี้ว่าคนงานเหมืองใช้แรงกดดันในการขาย Bitcoin นะครับซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการรวมบัญชีเพิ่มเติมหรือการลดของราคาที่มากขึ้นครับผมซึ่งตรงนี้ในตลาด cryptocurency นะครับมีแหล่งที่มาของแรงผลักในการขายภายนอกอยู่ 2 แหล่งครับ 1 ก็คือนักขุดครับ 2 ก็คือนะครับ Exchange นะครับหรือนักเทรดนะครับในกระดานเทรดต่างๆครับก่อนหน้านี้นะครับวิลลี่วูนะครับนักวิเคราะห์ออนไลน์อธิบายไว้ว่าคนงานเหมืองที่ขาย Bitcoin และการแลกเปลี่ยนโดยการขายรายได้จากค่าธรรมเนียมเนี่ยเป็นจุดสำคัญในการขายครับหรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาด Bitcoin เนี่ยจุดที่สำคัญเนี่ยอาจจะเป็นนะครับนักขุดนะครับที่พอได้ reward กลับมาแล้วนะครับจากค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับก็นำมาขายเนี่ยตรงนี้คือจุดปรับของราคานะครับแต่เขาก็ได้เพิ่มเติมครับของนักเทรดในกระดานเทรดต่างๆใน Exchange ต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผม ตรงนี้นะครับเมื่อพิจารณานะครับผมถึงสิ่งนี้นะครับนักขุดเนี่ยยังคงขาย Bitcoin ในขณะที่ Bitcoin เนี่ยยังสู้นะครับผ่าราคาภายใต้แนวต้านที่สำคัญ เพื่อทำให้การผ่าวงล้อมที่ท้าทายในระยะอันใกล้นี้ครับเหตุผลสำคัญนะครับคริปโตเควนกล่าวไว้ว่าดัชนีตำแหน่งของคนงานเหมืองหรือ MPI นี่นะครับซึ่งยังคงติดลบมาเกือบตลอดปีนี้นะครับเพิ่งมีค่าเฉลี่ยเนี่ยเคลื่อนที่ที่ 1.5 นะครับซึ่งเป็นสถิติสูงสุดนะครับสำหรับปีนี้ครับเมื่อพิจารณาตามรูปแบบนะครับในอดีตซึ่งสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับผม จนเราเนี่ยคาดว่านะครับตลาดกระทิงเนี่ยจะสิ้นสุดลงแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้สิ่งต่างๆเย็นลงในช่วงสั้นๆครับผม โดยพูดถึง Bitcoin นะครับเป็นเวลานานที่สะสม Bitcoin จำนวนมากนะครับได้หยุดซื้อ Bitcoin ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานักวิเคราะห์คริปโตเคนนะครับตั้งข้อสังเกตว่าปลาวาฬเก่าๆนะครับต้องการให้ราคาลดลงหรืออย่างน้อยก็คาดหวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะครับโดยพิจารณาจากจุดข้อมูลแบบ on-chain นะครับซึ่งตรงนี้นะครับกลุ่มปลาวาฬบน Walmap นะครับผมซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการวิเคราะห์ออนไลน์ที่ติดตามกิจกรรมของปลาวาฬบิตคอยน์แสดงแนวโน้มที่คล้ายกันเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมนักวิเคราะห์นะครับ Walmap นะครับผมกล่าวว่ากลุ่มปลาวาฬแสดงพื้นที่สนับสนุนราคาสั้นนะครับ3แห่งด้วยกันนะครับ1ก็คือในตัวของ 18,979 ดอลลาร์ 17,651 ดอลลาร์และ 17,170 ดอลลาร์นะครับเมื่อปลาวาฬเนี่ยสะสมนะครับหรือซื้อบิตคอยน์ในระดับหนึ่งและไม่เคลื่อนย้ายบิตคอยน์ครับโดยพื้นฐานเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าปลาวาฬเนี่ยนะครับซื้อบิตคอยน์ครั้งล่าสุดที่ไหนและระดับราคาใดนะครับที่พวกเขาเต็มใจที่จะถือบิตคอยน์ครับเนื่องจากบิตคอยน์เนี่ยลดลงต่ำกว่า 18,979 ดอลลาร์ในวันที่ 8 ธันวาคมนะครับปลาวาฬเนี่ยอาจพยายามเสนอราคาหรือซื้อในพื้นที่ที่แนวรับอยู่ที่2จุดด้วยกันครับผมจากปัจจัยต่างๆนะครับรวมถึงการนะครับไม่เคลื่อนไหวนะครับของปลาวาฬการขายออกของคนงานเหมืองก็ดีครับนักวิเคราะห์เนี่ยยังคงระมัดระวังในระยะเวลาอันใกล้นี้โดยคริปโตเคนนะครับตั้งข้อสังเกตว่านักลงทุนรายย่อยที่มีความกระตือรือร้นนะครับแต่ความระมัดระวังของปลาวาฬก็ยังเป็นตัวแปรเชิงลบสำหรับ Bitcoin โดยบทความนี้ได้กล่าวไว้ว่านะครับในระยะสั้นนะครับดูเหมือนว่ามีโอกาสสูงที่ Bitcoin เนี่ยจะรวมตัวหรือมีการปรับราคาเนี่ยอีกครั้งหนึ่งครับนักลงทุนรายย่อยเนี่ยมีบทบาทมากครับผมแต่ปลาวาฬเนี่ยครับกำลังเคลื่อนไหวในรูปแบบที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อการทำให้ Bitcoin เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นครับผมแต่โมเมนตัมขาขึ้นเนี่ยอาจคงอยู่ได้นะครับโดยหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคของ Glassnode นะครับได้สรุปไว้นะครับว่า 18,640 ดอลลาร์ 18,450 ดอลลาร์ และ 17,655 ดอลลาร์เนี่ยเป็นระดับนะครับการสนับสนุนระยะสั้นที่สำคัญ โดยพิจารณาจากข้อมูลใน network นะครับตราบใดที่ราคาของ Bitcoin เนี่ยยังคงอยู่เหนือระดับทั้ง 3 นี้นะครับกลุ่มปลาวาฬที่กล่าวถึงเนี่ยนะครับของสกุลเงินดิจิตอลที่โดดเด่นเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงการปรับฐานในระดับที่ 14,000 และ 16,000 ดอลลาร์ได้ครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจสำหรับใครนะถ้ากังวลครับว่ากลัวว่ามันจะลงนะครับไปมากกว่านี้ครับผมมองว่าตรงนี้นะครับข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าตลาดต่างประเทศกับตลาดไทยเนี่ยราคาไม่แตกต่างกันนะครับแล้วผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจากถ้าเกิดมีข่าวก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวกันไปเยอะมากว่าลงประมาณ 16,000 ดอลลาร์นะครับแต่ข่าวนี้ก็ได้ confirm มาแล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยนะครับกลุ่มปลาวาฬเนี่ยนะครับก็ยังมีการช้อนซื้อนะครับผมที่ประมาณ 18,500 ดอลลาร์นะครับตรงนี้นะกลุ่มปลาวาฬเนี่ยก็ยังมีการถือเก็บนะครับแต่นะครับกลุ่มปลาวาฬเนี่ยยังไม่ได้มีการผลักดันราคาเนี่ยให้สูงขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีอีกหน่วยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนักขุดนะครับผมที่นำบิตคอยน์เนี่ยเข้ามาขายในตลาดเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ยังพยุงราคานะครับของตลาดเนี่ยอยู่ในราคาที่น่าเหมาะสมได้ครับผม ซึ่งสองข่าวนี้นะครับผมก็เลยหยิบนะครับมาสรุปให้กับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามส่วนไหนครับ สงสัยนะครับก็สามารถพิมพ์นะครับใต้โพสต์นี้ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะครับแล้วเราเนี่ยจะมาพูดคุยนะครับพร้อมนะครับการนะครับที่จะไขกระจ่างข้อมูลให้กับทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับผมถ้าท่านนะครับชอบครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับหรือกดแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆทุกท่านครับได้เป็นข้อมูลที่ดีๆต่อไปนะครับผมและวันนี้ครับอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและติดตามข้อมูลดีๆเพื่อจะไม่พลาดข่าวนะครับแบบนี้นะครับแบบต่อวันเนี่ยให้กับทุกท่านครับผมและวันนี้นะครับผมนะครับขอนะครับทุกท่านสนุกกับอนาคตของโลกแห่งการเงินนะครับและอวยพรนะครับสุดท้ายนะครับให้กับทุกท่านนะครับผมคิดอะไรครับก็สมปรารถนานะครับผมจับอะไรครับก็เป็นเงินเป็นทองนะครับไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยความสุขตลอดไปครับสวัสดีครับผม